สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะฮะผมมีต้มยำไก่บ้านมาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับผมเป็นเมนูที่อยากกินมากนะครับ วันนี้จัดไก่บ้านตัวใหญ่จัดมาเต็มถาดเลยนะครับ
เป็นตาแซ่บคักขนาด
อันนี้อะไรนะเนี่ยไหนฮะ
ตับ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  คนละกึ่งกะคนละกึ่งกะ
จอง เอาไปเลยไป
เอ้ย <laughs> ตับเบลอเลย
ลองชิมลองชิมต้มมาแบบร้อนๆเลย
ซดน้ำ ต้มไก่อร่อยหรือเปล่าต้องลองซดที่น้ำก่อนเลย
อือหือ หอมมะนาวสดๆ
กลมกล่อมครับ อร่อย เหมาะขนาดเลย
กินข้าวเหนียว ขยับไปดู อืม
อบอุ่นไง
ไหนอะไข่พวงอะ
อยู่ข้างล่างอะ
วันนี้ไก่ตัวเมียนะนี่ไข่
อร่อยอ่ะ
เปิดแล้วเนาะ
อืมพอดีเลย
คุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันนะครับผม วันนี้ต้มไก่ถาดใหญ่ๆเลย อืม เป็นไงฝีฝีมือ
คล่องคอมากอร่อย
ควันขึ้นฉุยๆอ่ะ
ต้มมาใหม่ๆโอ้ไม่แล้วพอดีแล้ว
เอาพริกอันนี้ไหมลูกโดด ต้นน้ำเมย์
เอาเถอะ <laughs> บ้าละ
อันนี้พริกจี่
มันก็หอมดีนะ
หอมดิ ให้ไปเก็บดีกว่า ไม่หอม
เอาด้วย ผมพอแล้วเนี่ยเผ็ดพอดีเลย
พริกขาว
สุดยอดเมนูอ่ะไก่บ้านเนี่ย
เอ๊ะไปไปเลยนี่เผื่อเผื่อใครจะครบพริก เอา นานทีได้กินนะไก่บ้านอ่ะลุยเลยนะ
ยังแซ่บอ่ะ
หาไข่ก่อน
หาไม่มี มีแต่หัวใจเอาไหมจ๊ะ
อันนี้เพิ่มเพิ่มขั้นตอนเนี่ย เพิ่มขั้นตอนทำไม ตักใส่ปลาเอาเข้าเติมง่ายกว่ามั้ง ฮะ หาไข่ไม่เจอเลยนนท์
หนูใต้
ไข่สีม่วงนะ เอาแล้วไอ้นนท์แอบกินหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ผมก็ไม่เห็น มันไม่กินเลย มันนัวคักเลยเหรอ แซ่บเลยอ่ะ
ข้าวเหนียวไม่อยากอะอยากเอายอดข้าวมากเลยเนี่ย
อืมสุดยอดเลยนะเมนูเนี่ยนะ
เนาะ อืมต้มยำไก่เนาะ ก็เอ๋ก็ไก่ใต้น้ำเหรอครับพี่ชม
อืมอันนี้ก็อร่อย แต่ผมว่าผมชอบต้มไก่มากกว่ามันได้ซดน้ำ
อืม ไปป่าไปเดินมดแดงกันเลย
นี่เราต้องเข้าปากทีเดียวไง อือหือ
เอาข้าวเอาข้าวเติมง่ายกว่า ไก่นุ่ม แป๊บเดียวเปื่อยเลย
ไม่เหนียวดีนะ
ดูนิดนึงมันไปอยู่ไหนเนี่ยไข่เนี่ย ข้องใจมากเลย
หา หาแต่ไข่ได้นะ
ขอเคลียร์ดูนิดนึง
อืม ไอ้มอมแมม
เอาน้ำเอาน้ำ
อยู่ในหม้อหรือเปล่า
ตักแล้ว
มันอาจจะนอนอยู่ก้นหม้อ
ไม่มีแล้ว นี่เทหมดหม้อแล้ว
ร้อนๆแล้วเนี่ย
อย่าเบานะ ว่าไข่มันละลายไปกับน้ำ
โอ้ไม่หรอกมั้ง
<laughs> นี่คุณผู้ชมน้ำเต็ม โห แสงได้ไหมแสงโอเคไหม
ผมชอบเมนูนี้มากเพราะว่าผมเป็นคนชอบซด
เหรอ
อืม จะกินแกงกินอะไรชอบซด
รีบซดเร็วๆน้ำไหลไปแล้ว ถัดเอียงเร็ว
กินมาแล้วเหรอ
มี
หรือว่าไม่มี นี่ไง ความมันเลยนะกินน่ะ
กลืนข่อยมาก นี่เอาไป เฮ้ยนี่ไง
อืมเอามาเอามา มันกลิ่น
กลืนเหรอ
อืมกลิ่น
มันหายไปไหนอ่ะ
อืม
ไอ้นนแอบกินเชื่อเถอะ ให้ชิมเมื่อกี้ยังแอบกินไข่ไปแล้ว
หรือว่าใช่อาจจะใช่นะมันมันอยู่เมื่อกี้
ไหนพริกยังไม่จัดคือ
อืม เริ่มร้อนแล้วนะ ไม่หนาวแล้ว
อืม
ข้าวเหนียววันนี้เจอกับโมจิเลยอะ
ไงวะเกิน
<laughs> ติดมือ ข้าวมันเมื่อย
ข้าวเลยใส่ถุงเออใส่ถุง
ใส่ถุงไง
อืม ไอมันนั่นเอง
มันไม่ออกไอ้มัน เนี่ยเหยอยู่ในถุงเนี่ย เหงื่อแตกแล้วตอนนี้
คุณผู้ชมครับ ไม่ลดเลยไก่หนึ่งตัวใหญ่ๆเต็มถาด อืม ไม่แรงกิน ข้าวเหนียวหรือโมจิ ดู ดู โอ้โห
<laughs> ติดหนึบเลยอ่ะ
ไม่เป็นเม็ดเลยอ่ะ
นะมันอันนี้หมดเลยอ่ะติดกันหมดเลย
อืม เอานะบอกข้าวเหนียว
<laughs> กินยาก เหนียวหนึบเลยคุณผู้ชม เนี่ยผมไม่ต้องปั้นเลยนะ
เหนียวสมชื่อ นี่ไง ไข่น้อย
โอ้ย ไข่อะไรก็ได้นะ คิดว่าเป็นแบบว่าเป็นเม็ดๆอะไรเงี้ยเต่งๆใหญ่ๆ นี่ นี่แม่นก่อน
บอ อ๋อไปเคลียร์มันอยู่ในถาดนี่แหละ
ไม่ผมจะเอาเนื้อ
อืมกลืน อืม ใจเล่นละ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเกิน
ติดมือ
อือหือ เหลือคานักต้มไก่ รสเป็นไงเดี๋ยว
ตักมาหมดหม้อเลย
ตักมาหมดหม้อเหมือนกันนะ มันถ่าย นี่นะเหลือเนี่ยนะ
น้ำน้ำเงาะ <laughs> มันนัวอยู่เหรอ
มันแซ่บ
ผงนัวใส่ไหมเนี่ย
ใส่ไป
นัวถุงแล้วก็
หนึ่งช้อนโต๊ะ
โอ้โห อร่อย
อ๋อโทษหลาย อิ่มกะเข้าหมดกะอิ่ม
สดจนน้ำแห้งแล้ว
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินต้มไก่ด้วยกันนะครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวนั่งกินกันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมไปหาข้าวมาก่อนนะฮะยอดข้าว
ไปหาขวดกองแกง
<laughs> ไปพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังเหลือเยอะเลยนี่คุณผู้ชม